ตัว core idea ของหนังที่
อ่า
เอ่อ ถ้าสมมุติว่าไม่มี core idea ตรงเนี้ยมันหนังมันจะเกิดไม่ได้ คือหนังทั้งเรื่องมันมัน revolve ตามไอเดียอยู่สองอย่าง
อ่า
ก็คือตัวเอ่อ entropy inversion
อ่า
คือการย้อน in- เอ่อ entropy แล้วก็ time inversion
อืม
การย้อนเวลา
อ่าคือต้องพูดถึงคำว่า entropy ก่อน
ครับ
entropy เนี่ยมันเป็น ทฤษฎีหนึ่งของฟิสิกส์
ครับ
ในความเป็นจริงนั่นแหละ
อืม
ที่หนังเนี่ยหยิบยกขึ้นมาเล่น
อืม
ซึ่งในหนังอ่ะเขาบอกว่า entropy กับเวลาเนี่ย มัน correlate กัน
อืม
หมายความว่ามันจะเดินทางไปในทางเดียวกันได้หรอปะ
อืม
ถ้าสมมติเวลาเดินทางไปข้างหน้า entropy ก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วยแต่ในหนังเนี่ยบอกว่า
ครับ ครับ
ในอนาคตอ่ะมนุษย์เนี่ยสร้างเทคโนโลยีเทคโนโลยีหนึ่งขึ้นมา
ครับผม
ที่จะทำการ ย้อนสอน entropy ของอะไรสักอย่างหนึ่งที่ถูกใส่เข้าไปในเครื่องนั้น
อืม
สมมุติว่าพี่เอามือถือเนี้ยใส่เข้าไปในเครื่องนั้นปุ๊บ มือถือนี้ออกจากเครื่องนั้นอ่ะจะเป็นมือถือที่ entropy ของมันอ่ะไหลย้อนกลับ
อ่า
ทีนี้พอ entropy ของสิ่งสิ่งนั้นมันไหลย้อนกลับอ่ะมันจะทำให้เวลาของสิ่งสิ่งนั้นอ่ะมันไหลสวนกระแส
อืม
อันเนี้ยคือสิ่งที่ในหนังอ่ะบอกนี่คือถือเป็นกฎของใน
อืม
หนังนะ
core idea เป็นกฎของหนังว่าทุกๆอย่าง
อ่า
revolve ตามสิ่งนี้
แต่ทีนี้เนี่ยคือพอมาลองหาข้อมูล
อืม
เกี่ยวกับ entropy ในความเป็นจริงเนี่ยคุณจะเห็นได้ว่าคนที่เขาเป็นนักฟิสิกส์จริงๆอ่ะเขาออกมาอธิบายเขาจะบอกว่าจริงๆแล้ว
อ่า
entropy กับเวลาเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ correlate กันนะ
อ่า
มันไม่ใช่สิ่งที่เชื่อมกัน
ครับ
คือมันแค่ดูเหมือนจะเชื่อมเพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ย
อ่า
entropy ก็จะเพิ่มอยู่เรื่อยๆ entropy จะไม่มีทางลดลงเด็ดขาด
อืม
ในจักรวาลของเราที่เราอยู่เนี่ย
ครับผม
กฎ คือ entropy จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อืม
และกฎอีกอย่างหนึ่งคือเวลาเดินไปข้างหน้า
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยเหมือนว่าสองสิ่งเนี่ยมันเชื่อมกัน
อ่า
แต่จริงๆเขาบอกว่ามันแยกกัน
มัน follow the same rule อะว่ามันจะต้องไป่ข้างหน้า
อา ใช่มันมันตามกฎเดียวกันแต่มันเป็นคนละแบบคือเขาบอกว่าเขาอธิบายให้เข้าใจง่ายๆอย่างนี้ครับเขาบอกว่าเวลาเนี่ยมีมาก่อนจักรวาลนี้
อืม อืม
ก่อนที่จักรวาลนี้จะมีขึ้นอ่ะยังไม่มี entropy ถูกป่ะแต่เวลามีมาแล้วแล้วเวลาก็เดินไปข้างหน้าแล้ว
ครับผม อืม
ทีนี้พอเกิดจักรวาลนี้ปุ๊บ entropy มันก็ค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มเวลามันก็ยังเคลื่อนที่ไปข้างหน้า
อืม
จนถึงจุดหนึ่งในอนาคตเนี่ย entropy อ่ะมันมีขีดจำกัดของมันพอมันเพิ่มไปถึงจุดนั้นปุ๊บอ่ะมันหมายความว่าจักรวาลอ่ะมันจะ สิ้นสูญไป
อืม
เขาใช้คำว่า heat death
อืม
แต่ว่าหลังจากที่จักรวาลมันสิ้นสูญไปแล้วคือ entropy ก็คือ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
loss
เวลามันก็ยังไปต่อก็คือเป็นคนละอย่างกัน
อ่า กฎของฟิสิกส์อะยังมีอยู่ law ฟิสิกส์ยัง
อ่า
apply อยู่ ก็แค่เพียงแต่ว่า
ใช่
entropy มันไม่เหลือแล้ว
อ่า
แล้วแต่ว่าเวลามันยังเดินไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วสองสิ่งเนี้ย มันไม่ใช่ correlate กัน มันแยกกัน
อ่า
มันแค่ follow the same rule คือมันตามลูกศรไปข้างหน้า
อืม
entropy จะไหลจากที่ต่ำขึ้นที่สูงเสมอ เหมือนเวลาที่ต้องไปจากซ้ายไปขวาเสมอ
อืม
ในกฎของ
อ่า
universe เรา
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือความต่างระหว่างในความเป็นจริงกับในหนังและในหนังบอกว่า
อืม
entropy มันเชื่อมกับเวลา
ครับ
แต่ในความเป็นจริงแยกกันเพียงแต่ว่ามันคล้ายๆกันเฉยๆ
อ่า
ทีนี้คำถามต่อมาคืออะไรคือ entropy
ครับผม คือ entropy เนี่ยมันคือถ้าพูดในภาษาที่เขาใช้กันอ่ะมันคือ measure of disorder
อันนี้คือ
อ่า
คำพูดที่ทำให้ฟังแล้วเข้าใจง่ายแต่ไม่ใช่คำแปลที่แท้จริงนะ
อ่าคือถ้าแปลเป็นภาษาไทยมันคืออ่าการหน่วยหน่วยวัดของความไม่เป็นระเบียบ
อ่า อ่าประมาณนั้น
ซึ่งฟังแค่ฟังแม่งก็งงแล้วอะคือผมได้ยินประโยคแค่นี้แค่นี้กูก็จะอ้วกแล้วอะ
เอออะไรคือหน่วยวัด หน่วยวัดของความไม่เป็นระเบียบคืออะไรวะ
หน่วยวัดของความไม่เป็นระเบียบหมายถึงว่าคือแปลเป็นคำได้อีกอย่างหนึ่งคือหน่วยวัดการจัดวางของอะตอมในระบบ
อ่า
คือความไม่คือ จะอ้วกพี่มันมันใช้เวลาไปกว่าแบบหนึ่งวันน่ะกับการนั่งนั่งหายตรงนี้แล้วพยายามอธิบายคือจะบอกว่าไม่อธิบายก็ไม่ได้ด้วยนะคือผมว่ามันเป็นเรื่องสำคัญที่แบบคนดูต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า
เออ อืม
entropy คืออะไรเพราะว่าในหนังอ่ะเขาพยายามไม่เขารู้นะพี่ในหนังอ่ะเขาพยายามจะไม่เอาเรื่องนี้มาพูดมากเกินไปเพราะถ้าใส่เรื่องตรงนี้มามากเกินไปอ่ะ
อืม อ่า หัวจะระเบิด
หัวมันจะระเบิดแล้ว
มันมีแบบแซมแซมเข้ามา
มันใส่โจ๊กมาด้วยอะพี่ในในหนังอะคือเขาใส่โจ๊กแบบว่าแบบหลอนอะ
เออ เออมึงปวดหัวยังบอกเออปวดแล้ว
แบบเหมือนเหมือนเหมือน เออเหมือนแบบเออใช่ที่ที่นิวมาถามพระเอกว่าแบบเริ่มจะปวดหัวหรือยังเออกูเริ่มปวดหัวแล้วแล้วก็แบบตัดไปเพราะว่ามันไม่มีความจำเป็นต้องเข้าใจในในในส่วนของหนังนะเพราะว่าเข้าใจแค่ว่าเออนี่คือสิ่งที่มันเป็นไปอ่ะมึงเจาะลมยางลมก็ต้องไหลออก
เออเออ เออ เออ
มึงเอาน้ำร้อนมาไว้ข้างน้ำแข็งน้ำแข็งก็ต้องละลายน้ำร้อนก็ต้องเย็นลงเป็นเรื่องปกติแค่มองว่ามันเป็นแบบ
อืม อืม อ่า
fundamental thing ที่เกิดขึ้นและนั่นแหละคือ entropy แบบ
อ่า
พูดกันง่ายๆแต่ถ้าพูดกันจริงๆมันคือต้องอธิบายเป็นตัวอย่างเลยนะฮะเพราะว่าถ้าสมมติเรามานั่งอธิบายว่า
อืม
entropy คืออะไรอ่ะ
อืม
เข้าใจได้หมดถ้าสมมติว่าอธิบายเป็นตัวอย่างเนี่ยอาจจะเข้าเข้าใจง่ายขึ้น
อืม
ไอ้คำที่บอกว่าหน่วยวัดของความไม่เป็นระเบียบเนี่ยพอเขาบอกว่าสิ่งที่เป็นระเบียบเนี่ยจะกลายเป็นสิ่งที่ไม่เป็นระเบียบเอ่อจะจะกลายเป็นสิ่งที่ไม่เป็นระเบียบอยู่เรื่อยๆ
ในอนาคตก็จะกลายเป็นสิ่งที่ไม่เป็นระเบียบ
คือ ถูกต้องถ้าสมมติว่าพูดเหมือนกับว่า โต๊ะเนี่ย เป็นสิ่งที่เป็นมีระเบียบมากโต๊ะของเราเนี่ยจัดวางเป็นระเบียบมาก
แต่วันหนึ่งพี่โมโหแล้วพี่ก็ต่อยโต๊ะปุ๊บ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 
ทุบแม่ง แม่งก็จะไม่เป็นระเบียบ
แม่งระเบิดกระจายไปทั่ว
ถูกต้องพี่
ก็คือจากที่ก่อนหน้าเนี้ยโต๊ะมันเป็นระเบียบคือ entropy มันน้อย
ใช่ถูกต้องครับ entropy น้อย
พอพี่ต่อยโต๊ะจนโต๊ะระเบิดปุ๊บก็คือโต๊ะไม่เป็นระเบียบคือ entropy เยอะ
entropy เยอะ
อ่า
ซึ่งไอ้ตรงเนี้ย ไม่ใช่ว่ามันสับกันไม่ได้นะ
อืม
ไอ้ไอ้ไอ้มันมันมีกฎที่บอกไว้ว่าอ่า entropy เนี่ยไม่สามารถที่จะไหลย้อนกลับได้
อ่า
เขาบอกว่ามันไม่ใช่คือจริงๆแล้วมันไม่ใช่ว่าย้อนกลับไม่ได้แต่แค่มันมีโอกาสเป็นไปได้น้อยมากๆน้อยแบบในล้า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 นอะที่จะเกิดขึ้นอะ
อืม มา
มันมี
แล้วเขาบอกว่าต่อให้มันเกิดขึ้นอ่ะมันก็จะไม่ถือว่า
อ่า
entropy มันน้อยลงนะแต่มันจะถือว่า
อืม
entropy มันเท่าเดิม
ถูกต้อง
ก็คือเขาเรียกว่า equilibrium of entropy
อืม
อ่าก็คืออ่ะสมมุติว่าให้ยกตัวอย่างโต๊ะอันเนี้ยเป็นระเบียบ entropy เป็นศูนย์ใช่ปะพี่ต่อยโต๊ะอันนี้จนโต๊ะแม่งระเบิด
อืม
entropy แม่งขึ้นมาเต็มสิบก็คือความยุ่งเหยิงและพี่อ่ะก็พยายามซ่อมโต๊ะอันเนี้ยให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมอ่ะต่อให้พี่ซ่อมได้กลับไปเป็นเหมือนเดิมเหมือนก่อนหน้าเนี่ย
อืม อืม
entropy มันก็กลับไปเป็นศูนย์อ่ะ
ถูกต้องไม่มีทางน้อยลง
มันไม่น้อยลงนึกออกปะอ่า
ไม่มีทาง invert กลับไปเป็นน้อยลงได้
อ่าอันนี้คือกฎในจักรวาลความเป็นจริงของเรา
ถูกแค่นี้แค่นี้แค่นี้ก็ตอนนี้ก็เริ่มปวดหัวแล้วพี่
อ่า
นี่ขนาดเป็นเป็นเรื่องที่แบบรู้นะ
เออ
แต่คือความยากคืออะไรคือ คือการที่อธิบายให้คนดูเข้าใจแล้วตอนนี้หัวผมกลับมาร้อนแล้วอะ
อืม <laughs> เหมือนแบบเวลาคอมแบบ render งานอะไรสักอย่างที่รายละเอียดเยอะๆแล้วมันมีเสียงแบบ
อ่า
<laughs> เอออันนี้คือเรื่องของ entropy
อืม คือความน่าพิศวงของมันคืออะไร entropy เนี่ยนะฮะ มันเป็นมันเป็น concept ฟิสิกส์ที่ unique มาก มันเป็น concept ฟิสิกส์ที่
อืม
unique แล้วก็เป็น concept ที่ค่อนข้างจะลึกลับ เพราะมันเพิ่งเกิดขึ้นมาได้ไม่นาน
อืม
คือมันเพิ่งเกิดขึ้นมาในในช่วงปีพันแปดอะ
อืม
ช่วงที่เขากำลัง Industrial Revolution นะฮะกำลังพยายามจะสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์อะพยายามที่จะสร้าง
อ่า อืม
machine ขึ้นมา แล้ว machine เนี่ยมันก็เขาเรียกว่าอะไรอะใช้กฎของ
อืม
thermodynamic อะ
เออ
กฎของการที่ process มันเกิดขึ้นแล้วมันก็จะไม่สามารถย้อนกลับได้เมื่อเราเอาน้ำมันเทลงไปในเครื่องอะ
เออ อืม
น้ำมันแม่งกระจายออกถูกใช้ไปทั่วนั่นแหละคือ
อืม
entropy ที่สูงขึ้น
อืม
ไม่มีทางที่จะย้อนกลับมาได้ คุณไม่สามารถเอาน้ำมันที่แม่งแตกออกเป็นส่วนอะมาย้อนกลับมา
อืม
ให้กลายเป็นน้ำมันก้อนเหมือนเดิมอะเพราะมันถูกใช้ไปแล้ว ถูกแปรสภาพให้กลายเป็นความร้อน
อืม
และกลายเป็นอย่างอื่นไปแล้วเรียบร้อย entropy สูงขึ้นเรื่อยๆ
อืม
แบบไม่มีทางย้อนกลับมาได้
อืม
เขาก็เลยแบบมานั่งมานั่งคุยถึงเรื่องอ่ะมานั่ง create concept ว่าไอสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคืออะไร แล้วมันมาจบที่คำว่าไอ
เออ
entropy นี่แหละ
อืม
และนะตอนนี้มันก็ไม่มีทฤษฎีอะไรที่มันจะ define ตรงนี้ได้นะ
อืม
ว่าไอสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วอ่ะมันจะไหลกลับขึ้นไปในจุดที่สูงกว่าเสมอ ไม่มีทางที่จะย้อนกลับมาได้เหมือนกับเวลา
อืม อืม อันนี้คือความจริง
ครับ
ทีนี้อ่ะมามาพูดถึง entropy ในหนังอีกนิดนึงแล้วกัน
อืม
คิดว่าอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องแยกให้ออกก่อน ไม่งั้นคนดูจะยิ่งงง
อ่า
คือในหนังเนี่ยเขาบอกว่าถ้าสมมติย้อน entropy อะไรกลับไปได้ ก็คือของสิ่งนั้นมันจะย้อนเวลาได้ใช่ไหม
ครับ อืม
อันนี้คือเราต้องเข้าใจก่อนว่านี่คือกฎในหนังนะ
ครับ
แล้วเราจะใช้กฎอันเนี้ยมาเป็นตัววัดว่ามีฉากไหนในหนังไหมที่มันฝืนกฎอันนี้
อืม
ไม่ใช่ฝืนกฎของเรา
อ่า
อ่า ประมาณนั้น
เพราะว่าในหนังเขาบอกว่า entropy กับเวลามัน correlate กัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพูดในมุมมองของหนัง
อืม อืม
อ่า
โอเค ก็ประมาณนั้นสำหรับเรื่องของ entropy
ครับ